ไลอินแฟนตี้แฟรนเอาเลเวลมาประกัน เทียริปแอดที่ขับสกินเนีย V8 ได้ไหมครับ
อันนี้มันสุ่มเอาครับ อันนี้เล่นแบบเป็นโหมดขับรถบริษัทอ่ะมันสุ่มมั่วๆมาให้เราอะนะ เนี่ยไม่รู้ได้อะไรมาวะคันเนี้ย สแกนเนียสักอย่าง
DAF นี่มันอ่านว่ายี่ห้ออะไรพี่ดัฟบ่
ดัฟ
สวยนะเนี่ย
ดัฟก็ของเนเธอร์แลนด์เนี่ย
ได้เป็นไอ้นี่ด้วยไอกระจกมองข้างเป็นดิจิตอลอ่ะ
อ๋อดัฟรุ่นใหม่
เทียริปแอดบริษัทโลจิสติกกำจัด 555 โคโคเกมเมอร์คักไม่ได้เข้าเล่นเลย ผมไม่ได้แล้วและรถ
ดัฟ
5555
ดัฟ XG มั้ง คันนี้
นาวีไลอินแฟนตี้แฟรนได้ตะแกนเนีย 55
น่าจะ2009หรือเปล่า R น่าจะ R 2009นะคันนี้นะ เนี่ย หน้าปัดเป็นอย่างเงี้ยน่าจะใช่นะ ถ้าเป็น S กับ R มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งมั้ง S กับ R นี่
โคโคเกมเมอร์คักดูได้นะ นาวีไลอินแฟนตี้แฟรน2009
2009 อ๋อ
ครับ
2009
รอคุณแบงค์มาครับคุณแบงค์มายังเอ่ย
เออคุณแบงค์รับงานตามคุณโอเลยครับ ปึ๊บ DAF
หน้ามันสวยนะเนี่ยพี่
เออสวยนะ มีกล้องกระจก
ข้างๆคล้ายๆวอลโว่แบบโหลดเตี้ย
เออนี่มีกล้องกระจกด้วยคันนี้ใหม่
มาเอี่ยมเลย มองไปเหมือนหน้ารถบัสเหมือนกันเนี่ย
อืม เดี๋ยวดูรถผมดิ มันเช็คอันนี้ได้ใช่ไหม ไม่ได้เว้ยเช็คไม่ได้
โคโคเกมเมอร์คัก DAF ผมจะเอารุ่นนี้และ เทียริปแอดสกินเนียนสวยทุกรุ่น
อ๋อ คุณโคโค่บอกจะเอาดับรุ่นนั้นมา จะซื้อ
เอารุ่นเนี่ยเหรอ
<laughs> จะซื้อรุ่นนั้น
เฮ้ยสวยนะคุณโคโค่ผมบอกให้อะ
นาวีไลอินแฟนตี้แฟรนเป็นรถบัสเอ้ยไม่ใช่
รุ่นนั้นมีกระจกเป็นกล้องกระจกด้วยกล้องดิจิตอล เป็นรถบัสไม่ใช่แล้ว
มาแล้ว ภายในอย่างหรูอ่ะผมบอกเลย หรูจัดอ่ะข้างในอ่ะ
เออ
ข้างในหรูมากเลยอ่ะ
โคโคเกมเมอร์คักได้เสนเดียวเอง
แสนเดียวเอง
นาวีไลอินแฟนตี้แฟรนเป็นรถบรรทุกที่เหมือนรถบัสมาก
งอก ไอบิโก้ เหมือนรถบัสมาก
เออโอ้ยไอวีโก้นี่ใหม่ทั้งคู่เลยมีคุณวิทย์เก่าคนเดียวเองอ่ะ
เอ้ย ผมแม่ง2009ไอ้ที่เหลือนี่ใหม่หมดเลย โอ้นี่คนละยุค มายังไงคนละยุคเลย
โคโคเกมเมอร์คักอีกนาน
ไป
เลโก้เลโก
5555
ใครนำมาคุณแบงค์ตามเปล่าผมปิดท้ายให้
รีบส่งรีบไปรีบรับตังค์
เออ อันนี้มีโหมดฝ่าไฟแดงไว้นะ ความจริงมีอีกโหมดหนึ่ง
อันนี้
เออ
GPS นี่ไม่ต้องสนใจเหยียบอย่างเดียว
เหยียบอย่างเดียวเลย ไม่คว่ำก็พอ
โคโคเกมเมอร์คักบริษัทปลาเค็มจำกัด
เมื่อกี้มีมอดอีกตัวหนึ่งอะที่มันทำให้ AI วิ่งฉิวอะ อันนั้นนะมันนะ เดี๋ยวต้องเอากลับมาใช้ AI มันจะวิ่งประมาณ2เท่าของปกติได้อะพุ่งมากเลย
เฮ้ยเสียงอะไรมันดังวะ
อ้าว พังแล้วมั่งรถอ๋อนี่ไงเสียงเวลาเลี้ยวมันจะดังแก๊กแก๊กแก๊กใช่ไหม
อ๋ออ๋อใช่ใช่พี่
เออนั่นแหละเสียงเตือนน่ะ เสียงเหมือนโทรศัพท์เข้าอ่ะ
มันคือเตือนอะไรมันใกล้ชนเหรอ
เพียวริปแอดบริษัทตั้งหวังเจ๊งจำกัด
อ่า เตือนว่าสมมติเราจะเลี้ยวทางนั้นแล้วมันเลี้ยวไม่ได้มันก็จะเตือนเรา ตั้งหวังเจ๊ง ตั้งก็จะหวังก็จะเจ๊งอยู่แล้ว เหมือนบริษัทมารับจ้างฟอกเงินเลยนะ
โคโคเกมเมอร์คักบริษัทปลาเค็มผมนาจะเจ๊ง
ถ้าบริษัทตั้งหวังเจ๊งนี่รับจ้างฟอกเงินแน่เลย เริ่มมาเพื่อจะเจ๊งเนี่ย เล่นเกมกับโทรศัพท์ได้หรือเปล่าล่ะเกมนี้ไม่ได้นะ มันมีอีกมีคล้ายๆกันแต่ว่าเกมนี้มันเล่นไม่ได้ เกมนี้มันดีตรงที่ว่า มันลิขสิทธิ์ครับตาสัญลักษณ์
โคโคเกมเมอร์คักแอดไอไม่ได้ครับ
บริษัท เนี่ยชื่อของรุ่นยี่ห้อต่างๆมันจะเป็นลิขสิทธิ์หมดเลยนะเพราะมันซื้อถูกต้องไงมันก็ใช้ยี่ห้อได้
นาวีไลอินแฟนตี้แฟรนบริษัทพอเลยจำกัด
แต่ถ้าเกมมือถือมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแต่มันชื่อตาพวกนี้มันก็ใช้ไม่ได้เพราะ
โคโคเกมเมอร์คักทรัคเกอร์ออฟยุโรป3เกมนี่เล่นได้
มันเลี่ยง
ไอเล่นกับทีวีได้ไหมครับ
เออ
แบงค์ซูเปอร์สตาร์รอรถคุณปูไหม
รอรถ
โคโคเกมเมอร์คักแอดไอได้ครับ
อืม
ทิกเกอร์วิ่งหนึ่งงานนานไหมครับ
ก็ อยู่ที่เวลานะเวลาในเกมจะเท่ากับ สมมุติเวลาในเกม20ชั่วโมงอะเวลานอกเกมมันก็ชั่วโมงหนึ่งอย่างเงี้ย ก็อยู่ที่ระยะทาง
แบงค์ซูเปอร์สตาร์รถคุณปู่ทันไหมครับ
<laughs> นั่นเด็กแล้วคุณปู่ไม่ค่อยมีแรงด้วย
โคโคเกมเมอร์คัก15นาที20นาที โคโคเกมเมอร์คักได้
ใช่ประมาณ20นาทีก็ได้มั้งเนี่ยวิ่งชิวๆเงี้ย ถ้าเราวิ่งแบบซิ่งแหลกนะก็แป๊บเดียวอ่ะ เออแบบไม่เน้นกดความเร็วนะวิ่งแบบเหยียบแหลก
นาวีไลอินแฟนตี้แฟรน1นาทีในเกมในชีวิตจริงกี่นาที
ในชีวิตจริงมันเร็วมันไอ้นี่กว่าไง มันอัตราส่วน1 ต่อ 20อ่ะ ข้างในเป็น20ข้างนอกเป็น1อย่างเงี้ย
โคโคเกมเมอร์คักไม่ถึงนาที
เออ1 ต่อ 20ชั่วโมงหนึ่งก็3 นาทีอย่างเงี้ย
ช่อง7ทางด่วนครับขวา
โอ้ยเอียงเอียงเอื้อเรียบร้อย <laughs> แม่งเอียงลื่นนี่ว่ะ โอ้ยออกถนนลื่นครับเรียบร้อยเลยครับเมื่อกี้ ไหลครับ
โคโคเกมเมอร์คักตุยตุย
ตุยครับ
นาวีไลอินแฟนตี้แฟรนคณิตศาสตร์ขึ้นมาในหัวเลย
มัน <laughs> แม่งแบบมันไถไถเอาไปเรื่อย โอ้โห
ฝนตก
ลื่นปื๊ด ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยไถไถไถไปเลยเมื่อกี้ พอดีจะไล่คันหน้าเขาหน่อยไงคันหน้าเขาไปเร็วแล้วแล้วเหยียบ เหยียบอัดเหยียบอัดหน่อย
โคโคเกมเมอร์คักเปลี่ยนยางให้รถบริษัทเถอะ
เออแต่รถพวกนี้มัน <laughs> มันไม่ใช่ยางเราดีๆเท่าไหร่หรอกมันแค่ยางแบบ ธรรมดานะ
เคียวริปแอดผมไปนอนละนะพี่
ได้ยางกำกาก
เออครับฝันดีครับ ไม่มีมิชลินแน่ที่เนี้ยไม่มีให้มิชลินเราขับ
ใช่
สองเลนขวาเป็น Easy Pass เออ
ครับ
คงนะจ๊ะคงนะจ๊ะ
โค้งนะจ๊ะอีกแล้ว
รถคุณปู่ตามทันไหมครับน่ะ
โอ้คุณปู่ คุณปู่ไม่ค่อยมีแรงด้วยน่าจะแรงม้าน้อยนะคันเนี้ย
รถผมก็แรงม้าน้อยค่ะแต่ว่ามันเป็นรถไฟฟ้า
โอ้ยรถไฟฟ้ามันไอ้นี่นะ
โคโคเกมเมอร์คักหน้ามืดจัง
มันแรงนะ
อัตราเร่งมันก็เลยแรงครับ
เออ รถไฟฟ้าตอนนี้มีสองคันเนี่ยมีของเรโนแล้วก็ของสแกนเนีย
อัน
แรงแรง
ผมเป็นไอเนี่ยผมเป็นไอวีโก้อะที่เป็นรถไฟฟ้า
หน้ามืด ไม่มีไอวีโก้ไม่มีรถไฟฟ้า
ใช่ไหม
ไม่เป็นรถน้ำมันหมดไอวีโก้
ตัวใหม่อ่ะ
ตัวใหม่ก็ลดน้ำมันครับ
โคโคเกมเมอร์คักแหกมาแล้วรถไฟฟ้า
ถ้ารถไฟฟ้าเนี่ยไอ้ตรงหลอดน้ำมันอ่ะมันจะเป็นรูปไอ้เนี่ยรูปไอ้อะไรนะรูปไอ้ที่มันเป็นฟ้าผ่าอย่างนั้นนะ สัญลักษณ์มันจะเป็นฟ้าผ่าลงมา เป็นรูปแบตเตอรี่
ตรงใน ตรงใน GPS อะเหรอครับ
เออ ตรงใช่ตรงไอ้ F3 ที่เราดูอยู่
อ๋อแสดงมันยังเป็นน้ำมันอยู่
เออน้ำมันครับ รถไฟฟ้าตอนนี้มีแค่2ยี่ห้อนั่นเอง
แต่ผมอยากขับรถไฟฟ้านะผมรู้สึกว่าอัตราเร่งมันแรง
แรงรถไฟฟ้าแรง
โคโคเกมเมอร์คักเป็นรูปกรแบต
เออเป็นรูปแบต โอ้ข้างหน้านี่โค้งนะจ๊ะเลยนะ
ตรงอาจารย์เลยพี่ตรงนั้นอ่ะ
โค้งนะจ๊ะ ต้องระวังสไลด์อีกแล้ว
สะกดตกได้
ทำไมกราฟไปเร็วจัง
ไม่กล้าเข้าเร็วแล้ว
กราฟก็ไปเร็วมาก
อืม ถ้าธรรมดาเข้าได้นะแต่ถ้าฝนตกอ่ะ
รอหน่อยครับ
<laughs> เข้าอย่างนี้ไม่ได้สไลด์
ไอวีโคกับรถคุณปู่ตามไม่ทันครับ
อืม ไอวีโก้เขาแรงนะเขาเครื่อง560นะ ใช่ไหมเออแรงอยู่นะ แต่สแกนเนียคันนี้
ใช่เครื่อง 560
น่าจะ300กว่า
แต่ว่า
โคโคเกมเมอร์คักแรงแรง
ผมเห็น
ดูเนี่ยอันนี้มันเขียน
ผมเห็นข้างนอกมันเป็นเหมือนรูปฟ้าผ่ายังไงไม่รู้อะ
เนี่ย 380เนี่ยมันเขียนอยู่เขียนหน้าทาง อันนี้แรงม้า380รถคุณปู่
ชิดขวานะครับชิดขวา ชิดขวาเลี้ยวใต้สะพาน
อืม
อัน
ไอซ่า245ติดตามครับ
อ๋อขอบคุณครับ
ชิดขวามงใดครับ ชิดขวามงใดครับชิดขวา
ชิดขอชิดขอ
ขวา ชิดขวา
รถคุณปู่นี่ต้องมีไม้เท้าด้วยนะอันเนี้ย
แต่รถคุณปู่ล่ะ
สแกนเนีย R 2009 380แรงม้า
อืม
ด่านเขตทางด่วนชิดซ้ายนะจ๊ะ
ตอนนี้2025แล้วฮะ ยังมีอยู่เหรอครับแม่ อุ้ย คุณรถคันนี้ก็สวยอ่ะ ลัมโบ
อ้าวเรียบร้อยเกียร์ตันแล้ว80เกียร์มันตันแล้ววะ
โคโคเกมเมอร์คักอยากเล่นเลยนะ
อยากเล่นอ้าว
มาเลย
ต้องเปิดคอมแล้วอย่างเงี้ย
กดได้เรื่อยๆฮะ ไม่เกี่ยวกับเลือกตั้งเลยใช่ไหม
ไอซ่า245ผมเพิ่งโหลดมาวันนี้เลยวิ่งทีมข้างทางตลอดเลย
โอ้ สนุกเลยวิ่งข้างทาง
นี่ เป็นครั้งแรกนะที่ผมไม่ชนอะไรเลยอะรถบริษัทอ่ะ
อ๋อเรียกว่าใช้ไม่คุ้มใช่ไหมต้องชนให้มันพัง <laughs> บริษัท ประกันเยอะ
แรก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 ๆนี่คือแบบโอ้โห พลิกคว่ำบ้างแหละเดี๋ยวชนบ้างแหละเดี๋ยวติดเกาะกลางบ้างแหละ
ต้องดูหางดีๆครับตีบางทีตีวงมาหัวไปนะหางมันไม่ไปด้วยนะติด
ใช่
อ่ะแต่ตัวนี้ไม่เลี้ยวตามอ่ะ
อ๋อจริงนะเวลาขับมา
โอ้พี่
ไอซ่า
เร็วๆเนี่ยไม่เคยเลยนะแล้วคือแบบ
245 เรียกรถยกทั้งวัน
<laughs>
คือผมหักพวงมาลัยสุดนะแต่ว่ารถมันไม่ไปอ่ะรถมันไม่ไปตามที่เราต้องการ ต้องชะลอความเร็วอ่ะ
โคโคเกมเมอร์คักแอดไอซ่า245จอยเล่นกันได้นะครับ
อ๋อ เล่นกันได้เลย มาจอย Discord เล่นกันได้ จอยไว้ก่อนเล่นมาหลังก็ได้ โอ้ Explorer เวโรนา
ไอซ่า245ได้ครับครับ
เฮ้ย ข้างหน้ามี question mark ว่ะ คุณโอไป
ไอซ่า 245มีลิงก์
question mark ป่ะ
ผมถอยเข้ามาแล้วพี่
ไหม โคโคเกมเมอร์คักตอนนี้รับสมัครคนขับรถ
ลิงก์อยู่นี่ครับ หน้า TikTok ครับ หน้าโปรไฟล์ TikTok มีของ Discord อยู่
ของกราฟผมก็เห็นไฟเลี้ยวมันเป็นแบบไล่เหมือนกันนะ แบบไหลอ่ะ แต่ว่าเป็นด้านหลัง
เดี๋ยวขอไปชแรป Explorer
ไอซ่า245ขอบคุณครับ โคโคเกมเมอร์คักแอดไอซ่า245อยู่ล่างโปรไฟล์ครับ
อืม ทำไมผมถอยไม่ตรงจากเกียร์
ซ้ายว่างไหม เรียบร้อยมันมาแล้ว
เป็นการแบบ
ไอซ่า245 รถผมยังคันแรกอยู่เลย
เป็นการ เออ ประกอบ
อุ้ย เครื่องดับ อันนี้ผมก็เล่นใหม่นะเนี่ย โปรไฟล์ นี่คือมีเงิน170,000แต่ว่ายังไม่ได้ซื้อรถ
ผมมีเงินอยู่350,000
วอลโว่
แต่ยังไม่มีรถเลย เพิ่งขาย
ไปทางไหนใกล้กว่าวะเนี่ย ถ้าเราไปทางนี้
ใครรับงานครับเนี่ย
เรายูเทิร์นใกล้กว่า ยูเทิร์นไปทางนี้ใกล้กว่า เดี๋ยวให้คุณ
ไอซ่า
โอรับก็ได้
245อันนี้ภาคไหนครับ
นะครับ
ภาคไหน
รับงานแล้วครับ
อันนี้ภาค2ครับ
เอาไปแล้วใช่ไหมครับ
ETS ภาค2
โอ้ อะไรอ่ะ
ซื้อมา2เกมเลยก็ได้นะ ATS ETS 2ได้หมด
อุ้ยผมรับไม่ได้อ่ะ skill ผมไม่ถึง
เอาเหรอ
เอาละ นี่คือเพิ่งเล่นใหม่ไหมนะของคุณแบงค์อ่ะ
โคโคเกมเมอร์คักแอดไอซ่า245
ใช่ครับ
Euro Truck Simulator 2
ไอดีใหม่ผมเพิ่งเล่น
อ๋อก็ลองรั
อันนี้เป็นไอดีใหม่
บงานวิ่งเอาก็ได้ครับไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยวของคุณโอเขายกเลิกเดี๋ยวเขาหักเงินหมดแล้วแหละ
เออ หัก12,000 อ่ะ
<laughs> ยกเลิกไม่ได้เงินหมด
ยกไม่ได้ ตายห่าแล้ว
ไปบริษัทไหนนะครับ
ตำรวจ
อยู่เมืองไหนก่อนตอนนี้
เออ ตอนนี้อยู่ แมนแฮม
แมนไฮ
เออแมนไฮม์แมนแฮมแมนไฮม์ ไป
ประเทศอะไรครับ
ไปโคลอง
โคโลน
เออโคโลน
<laughs>
แมนไฮม์ไปโคโลน
แมน แมนไทย
โคโลนเยอรมัน
ไอซ่า
ประเทศ
245 ผมโหลดภาค 3 เดี๋ยวไปโหลดภาค
นี้
2 ครับ
อ่ะเดี๋ยวก่อน <laughs> ภาคสามมันไอ้นั่นแล้วเปล่า
ไปไม่ได้ อืมไปไม่ได้
ภาคสามมันเก มมือถือนะมันคนละเกมกันนะ
ผมไปไม่ได้อ่ะผมไม่เคยไปเมืองนั้น
โย่จอดเรียบร้อยของเรา จอดในรถ เป๊ะ เป๊ะ
มันเป็นเมืองเดียวซีเปล่าพี่วิทย์ครับคุณวิทย์มันเป็น
โค
ไม่ใช่ครับแต่ว่า
เมืองเดียว
โคเกมเมอร์คักภาค
ผมไม่เคยไปไง
3 เป็นของมือถึงนะ
มัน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 
ไอซ่า 245 อออันนี้ในคอมหรอ
ใช่คอม
ไอซ่า
มัน
245 ขอโทษครับ โคโคเกมเมอร์คักใช่ครับ
มันเป็นเมืองหลักครับแต่ว่าผมไม่เคยไปเมืองนั้นไงผมก็เลยไปไม่ได้
แล้วข้างๆเมืองข้างเคียงมีไหมครับเมืองข้าง
อ๋อ